สวัสดีครับ พบกับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์ครับ ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกครับ ใครหารถหรูระดับผู้บริหารราคาสบายๆ และคันที่ผมนำมาวันนี้ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผม รถที่ผมนำมารีวิววันนี้จะเป็น Honda Accord 2.0 Hybrid ปี 2020 ไมล์แสนถ้วน คันนี้เลย พิเศษสำหรับลูกค้าวิสารออโต้คาร์ครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 1.99%ตลอดอายุสัญญา รับประกัน 2 ปี หรือ 70,000 กิโล ซ่อมศูนย์ พร้อมบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงครับผม
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
มาครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นชมเจ้า Accord คันนี้กันครับ ก่อนอื่นเลยผมบอกก่อน คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับผม แล้วก็คันนี้เป็นรถไฮบริดนะครับ Honda รับประกันแบตเตอรี่ 10 ปี ระบบทั้งคัน 5 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้ประกันเหลือยาวๆไปเลยนะ ถ้าถามว่าตอนซื้อตัวน้ำมันล้วนหรือซื้อไฮบริดดี ถ้าตอนเป็นป้ายแดงแล้วก็แน่นอนครับ ราคามันต่างกันเยอะเลยนะ เขาเลยคุยกันว่า ถ้าซื้อตัวไฮบริดก็มาประหยัดค่าน้ำมันมาทบๆกับตัวน้ำมันล้วน ถ้าใช้ตัวน้ำมันล้วนก็ค่อนข้างจะกินน้ำมันนิดหน่อย แต่ตอนนี้เป็นมือสองครับ ราคาจับต้องได้ คันนี้วิสารออโต้คาร์ขายเพียงแค่ 1,099,000 บาทเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูฟังก์ชันของรถคันนี้กันครับ ก่อนอื่นเลยผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนะครับ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 2,000 ซีซีทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผม ให้กำลังสูงถึง 215 แรงม้านะครับ มาดูสภาพห้องเครื่องกันเลย เครื่องยนต์สวยๆ แห้งๆ เดิมๆ ไม่มีน้ำมันรั่วซึมใดๆนะครับผม ไอ้สายส้มๆที่คุณเห็นอยู่นะครับ ก็อย่างที่เรารู้กันนะ รถคันไหนเป็นระบบไฮบริดนะครับ ไม่ว่าจะโตโยต้าก็ตามนะครับผม เราจะเห็นไอ้พวกสายไฟส้มๆ อย่างนี้นะตลอดเลยนะครับผม สวยนะ คันนี้สวยเลย ถัดมามาดูโครงสร้างกันดีกว่า คันนี้น็อตฝากระโปรงเคยถูกแกะขันไขนะครับผม แต่เดี๋ยวผมพาดูว่าเดิมไม่เดิมนะ ดูน็อตตัวนี้นะครับ เข้ามาดูเลยตากล้อง ไม่เคยแกะขันไขนะครับ อาร์คบริเวณนี้คมๆนะครับ มาร์คบริเวณนี้ครับ ตัวหนังสือคมชัด อาร์คคมๆทุกจุดนะครับผม ดูที่ฝากระโปรงครับ label มอก label บาร์โค้ดนะครับ 1 2 3 อยู่ครบนะครับ แล้วดูอาร์คนะ เดิมๆนะครับ รูกลมๆ แง้มดูซิลิโคนหน่อย เห็นไหมครับ สวยๆนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ จิกก่อน 2 รอยนะครับ ของผมนะครับผม โอเคนะคุณผู้ชมดูฝั่งนี้กันต่อ นี่น็อตนี่ ไม่เคยถูกแกะคันไขนะครับ ตัวหนังสือครับ คมๆนะครับ แล้วก็อาร์คครับ คมๆนะครับ เห็นไหมครับ อาร์คคมๆนะครับผม เท่ากับว่าคันนี้ถูกแกะฝากระโปรงไปทำสีมาเพียงเท่านั้นนะครับ โครงสร้างยังเดิมทั้งคันนะครับ ก็ไม่แปลกนะครับ เพราะว่ารถที่พูดตามตรงเนาะ100,000 กิโลแล้วสะเก็ดหินเอ่ยคราบแมลงเอ่ยเวลารถวิ่งเนี่ย พวกนี้มันจะเข้ามาที่ฝากระโปรงแน่นอนนะครับผม ก็ต้องมีการเคลียร์สีเป็นเรื่องไม่แปลกนะครับ แต่ชิ้นส่วนต่างๆ ไม่เคยถูกถอดนะครับผม มาดูฟังก์ชันกันต่อกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมด้านบนนะครับ ด้านล่างจะเป็นดำเป็น no black นะครับ ไฟหน้าจะเป็น Full LED นะครับผม มีไฟ Daytime มาให้ด้วย ด้านล่างก็เป็นไฟตัดหมอกนะครับผม เป็น LED เช่นกันนะครับ ไฟเลี้ยวของเขาจะเป็นเส้นอยู่ด้านบนนี้นะครับ อย่างที่เราเห็นเลยด้านล่างเป็นไฟ Daytime ด้านบนเป็นไฟเลี้ยวเป็นเส้นสวยดีนะครับ ถัดมาดูต่อกันที่ตัวล้อนะครับ ล้อคันนี้จะเป็นล้อเดิมจากโรงงานนะครับ ขอบ 18 ซีรีส์ยางจะเป็น 235 45 R18 นะครับ ยางเป็นยางปี 2020 สภาพสวยงามนะครับ ถัดมานะครับจะมีแบตไฮบริดนะครับ บ่งบอกว่าเขาเป็นรถยนต์ไฮบริดนะครับผม แล้วคันนี้นะครับผมทาง Honda เคลมมาว่าเขาวิ่งได้ถึงประมาณนะ 25 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แต่จากการใช้งานจริง ๆ นะครับผม ที่ใช้ในเมืองเจอรถติดบ้าง ขับบ้าง ขับช้าขับเร็วบ้างนะครับ ก็อยู่ประมาณ 15-16 กิโลเมตรต่อลิตร แต่ผมคิดว่ามันค่อนข้างประหยัดกับรถที่มีไซส์ขนาดนี้นะครับ กระจกมองข้างคันนี้เป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะครับผม แล้วก็สังเกตนะครับจะเป็นการล้อมรอบด้วยโครเมียมนะครับ ตรงกลางจะเป็นดำเป็น no black นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไฟเลี้ยวแป๊บนึงนะครับ โอเคด้ามจับประตูคันนี้ครับจะเป็นโครเมียมนะ รวมถึงเป็นระบบ keyless ด้วย เดี๋ยวผมให้ดู นี่คือหน้าตากุญแจของเขาครับ แล้วก็นะครับ เวลาที่เราลงจากรถนะ คุณสามารถล็อกรถได้เลย เห็นไหมครับ เห็นไหมกระจกมองข้างพับให้นะครับ และเมื่อเดินมาถึงรถนะครับ กุญแจอยู่กับตัวสามารถเอามือไปจับด้ามจับประตูนะครับ ก็เปิดได้แล้ว กระจกมองข้างก็จะพับออกมาให้นะครับ แล้วก็คันนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับ มีระบบสตาร์ทรถได้จากกุญแจนะครับ Honda สามารถสตาร์ทรถด้วยรีโมทได้นะครับ เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูนะครับ ก่อนจะสตาร์ทรถก็กดปุ่มนี้นะครับ และกดปุ่มนี้ค้างไว้ครับ เรียบร้อยครับ รถยนต์สตาร์ทแล้วนะครับ ก็ไฟเลี้ยวจะกระพริบให้เห็นนะครับผม และไม่ใช่ใครจะขึ้นไปขับได้เลยนะคุณผู้ชม ต้องไปเหยียบเบรกและกดปุ่มสตาร์ทอีกทีนะครับ ถึงจะสามารถขับรถได้ แต่ข้อดีคือการที่เราสตาร์ทรถไว้ให้แอร์เย็นนะเราอยู่ข้างนอกแดดร้อนๆเนี่ยขึ้นรถปุ๊บก็คือพร้อมใช้งาน เป็นฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆที่ผมว่ามันดีมากๆเลยนะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับ โอเค ตามมาดูกันต่อนะครับ ทรงรถมองจากด้านข้างนะครับ ก็ค่อนข้างจะสวยโฉบเฉี่ยวมากๆนะ แต่ว่าในสมัยก่อนนะเขาจะบอกว่า Honda สวยกว่า Camry เนาะแต่ยุคนี้ก็ Camry เขาก็ดันเป็น TNGA Platform นะครับ ก็สวยเหมือนกัน มาดูต่อท้ายรถนะครับผม ท้ายรถไฟท้ายขนาดใหญ่ แต่ไม่ได้เป็น Full LED นะครับ ไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้มา กล้องมองหลังจากโรงงานที่ปรับได้3ระดับ มีมาให้ตามสไตล์ Honda นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝาท้ายครับ เข้ามาดูเลยครับ ช่องเก็บสัมภาระท้ายค่อนข้างจะใหญ่มากกว้างมากๆนะครับผมนี่เลยนะครับเบาะแถว 2 ของ Honda Accord สามารถปรับพับได้แค่ดึงตัวนี้เท่านั้นเองนะครับผมนี่นะสภาพพรมท้ายรถถือว่าอยู่ในสภาพที่สวยงามมากๆนะครับผมมาดูโครงสร้างกัน เห็นไหมฝาท้าย อาร์คสวยๆเดิมๆยาแนวสวยๆนะครับผมขออนุญาตอีกแล้วนะครับ จิก1จิก2ครับดูเลยครับ นี่นะครับ นะชัดเจนนะ แล้วก็ดูต่อนะครับ นี่นะครับน็อตฝาท้ายนะครับไม่เคยแกะคันไขครับ โครงสร้างสวยๆเลยนะคุณผู้ชมคือทำไมถึงต้องจิกให้ดูตั้งแต่หน้ายันท้ายถูกไหม ผมจะบอกอย่างนี้ คือถ้ารถอ่ะเคยเก็บสีมาก็จริงเนาะแต่ไม่เคยซ่อมนะก็แค่พ่นสีลงไปแต่ไม่ได้พ่นแลกเกอร์ใหม่หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ไอตัวซิลิโคนอ่ะมันจะไม่ถูกพ่นไปด้วยมันจะสามารถจิกและเป็นรอยนะครับผมมันจะไม่เดิมมี2กรณีนะครับ1จิกไม่ลงเพราะแลกเกอร์แข็งมาก2จิกแล้วไม่เป็นรอยเพราะว่าทำมาใหม่และนุ่มอย่างคันนี้ผมทำให้ดูแล้วเนาะเดิมแน่นอนถัดมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูฟังก์ชันภายในตัวรถก่อนที่จะไปทดลองขับกันครับตามผมมาฮะ ตอนนี้ผมอยู่ภายใน Accord นะครับจากที่ผมกดสตาร์ทรถทิ้งไว้ตอนนี้คือหน้าจอไม่มีอะไรติดเลยสักอย่างนะครับผมต้องทำการเหยียบเบรกและกดปุ่มสตาร์ทอีกทีครับ หน้าจอถึงจะขึ้นมาวิทยุถึงจะไฟขึ้นแอร์เนี่ยถึงจะมีตัวเลขขึ้นคือก่อนหน้านี้มันทำงานให้ก็จริงครับแต่ไม่มีโชว์ค่าอะไรเลยนะครับผม โอเคตอนนี้เราก็เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทเรียบร้อยอ่ะมาดูต่อ Accord เป็นรถที่ค่อนข้างที่จะมีพื้นที่กว้างขวางมากๆนะครับผมเห็นไหมเนี่ยพื้นที่ headroom ผมนะครับเหลือเยอะมากๆนะคุณผู้ชม นะครับผมอ่ะเริ่มที่เบาะแล้วกันเบาะเป็นเบาะหนังนะครับมีรูระบายอากาศด้วยเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งแต่ฝั่งคนขับจะมี memory นะครับบันทึกตั้งค่าได้2ตำแหน่งนะครับผมแล้วก็เบาะฝั่งผู้โดยสารจะมีปุ่มปรับอยู่ด้านข้างบริเวณนี้นะครับ เพื่อความสะดวกสบายบางทีลูกน้อยไปกับเรามั่งแหละหรือใครชอบพาสัตว์เลี้ยงนะครับไปด้วยกันนะครับผมจะเอื้อมไปปรับเบาะฝั่งนู้นมันไม่สะดวกก็ปรับจากด้านข้างตรงนี้เลยดีกว่าครับโอเคครับสภาพคอนโซลสวยงามมากๆคอนโซลเป็น soft ด้วยมีคาดลายไม้นะครับแล้วก็มีเก๊ะเก็บของขนาดใหญ่ หน้าจอตรงกลางนะครับผมอันนี้มี Navigator เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลยนะครับและที่สำคัญคืออันนี้เลยครับผมจะให้ดูอะไรนะครับการที่เขามีปุ่มกดนะครับผมด้านข้าง และเป็น touch screen นะครับผมข้อดีคืออะไรรู้ไหมครับข้อดีคือบางทีมือเราเลอะ touch screen ไม่ดีเราก็สามารถใช้ปุ่มด้านข้างในการกดได้อันนี้คือความสะดวกเนาะก็เป็นการ mix and match แล้วกันนะครับแอร์เป็นระบบออโต้รวมถึงเป็น Dual Zone ครับแยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาออกจากกันถ้าอยากให้ sync กันก็กดปุ่มทางด้านซ้ายนะครับมันก็จะ sync กันนะครับ เมื่อกี้ข้ามไป ที่กระจกมองข้างของฝั่งผู้โดยสารจะมีเจ้า Honda Lane Watch นะครับไว้มองมุมอับนะครับผมเฉพาะกระจกฝั่งผู้โดยสารเท่านั้นนะครับเวลามีรถจะแซงมาจากมุมอับเนี่ยเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวหรือกดปุ่มเนี่ยเราจะเห็นเลยนะเพื่อความปลอดภัยในนี้จะมีตัว Wireless Charger นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น USB นะครับสำหรับเชื่อมต่อมือถือนะอันนี้เป็นตัว Data นะครับ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นการที่วางโทรศัพท์ลงไปตรงนี้ไม่ต้องกลัวแล้วว่ามันบังนะเพราะทุกอย่างจะมาแสดงผลที่หน้าจอให้นะครับ ตรงกลางนะครับ Accord สมัยก่อนคุณจำได้ไหมตรงกลางนะครับตรงเกียร์ตรงนี้มันจะเป็นโครเมียมนะเขาแก้ไขแล้วเพราะว่าถ้าการที่เป็นโครเมียมแดดเข้ามาปุ๊บสะท้อนเข้าตาใช่ไหมแสบตาบ้างอันตรายบ้างตอนนี้เขาแก้ไขแล้วครับและมีช่องวางแก้ว2ตำแหน่งนะครับมีปุ่มโหมดขับขี่มีปุ่มสปอร์ตมีปุ่ม EV ด้วยเบรกมือไฟฟ้ารวมถึงมีเบรกโฮเบรกโฮก็คือเวลาที่เราขับรถไปเจอไฟแดงนะครับผมใช้เบรกโฮเลยย้ำเบรกเข้าไป โดยที่เกียร์ยังอยู่เกียร์ D อยู่นะครับผมแล้วก็ทีนี้ถ้าไฟเขียวปุ๊บเราแค่เอาขาไปแตะคันเร่งนะเขาก็จะปลดเบรกให้เองนะครับผมอันนี้ก็ได้ความสะดวกสบายไม่ต้องไปเข้าเกียร์บ่อยๆที่เขาเคยบอกกันว่าสรุปจอดรถติดไฟแดงต้องเข้าเกียร์อะไรบางคนก็บอกเข้าเกียร์ N เหยียบเบรกบางคนก็บอกเข้าเกียร์ D ค้างไว้เหยียบเบรกบางคนก็บอกเข้าเกียร์ P บางคนก็บอกอย่าไปเข้า P เดี๋ยวรถมาชนแล้วระบบอะไรจะเสียหายนะครับใช้เบรกโฮจบเลยครับ ถัดมาพวงมาลัยครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังรวมถึงเป็น multifunction ด้วยนะครับผม ทางด้านซ้ายก็ดูภายในหน้าปัดนะเดี๋ยวผมอธิบายให้ดูภายในหน้าปัดมีเมนูอะไรบ้างนะครับนี่นะครับในหน้าปัดนะครับเมนูแรก power charge นะครับก็ดูว่าใช้พลังงานจากเครื่องยนต์หรือว่ากำลังชาร์จนะครับไฟเข้าไปในแบตเตอรี่นะครับอันต่อมา Eco Drive นะครับดูอัตราบริโภคน้ำมันนะ Trip A Trip B นะครับว่าเราวิ่งไปกี่กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ Power Flow นะครับก็ดูว่าตอนนี้ใช้พลังงานจากเครื่องยนต์หรือแบตเตอรี่หรือว่าล้อเนี่ยปั่นไฟเข้าไปที่แบตให้นะครับ Range and Fuel นะครับก็ดูว่ารถวิ่งได้อีกกี่กิโลแล้วก็ค่าเฉลี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ Fuel Economy นะครับ ก็ดูอัตราบริโภคน้ำมันนะครับ Speed and Time นะครับ ก็ดูว่าอัตราเฉลี่ยของเราเนี่ยวิ่งไปในความเร็วเท่าไหร่นะครับ Audio ก็โหมดเครื่องเสียงครับ Phone นะครับ ก็คันนี้สามารถเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay ได้ครับ Navigation นะครับ เป็นเมนูนะที่จะดูเข็มทิศก็ได้หรือจะให้นำทางก็ได้นะครับ ซึ่ง Navigator ก็จะไปโชว์อยู่ที่หน้าจอตรงกลางรถได้ด้วยนะครับ Driving Support นะครับ ก็การช่วยเหลือนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lane Keep อะไรต่างๆนะครับ Driver Attention นะ แจ้งเตือนเวลา เขาจะรู้สึกว่าคนขับเมื่อยล้าเนี่ยก็จะมีการสั่นเตือนที่พวงมาลัยให้ด้วยนะครับ Safety Support นะครับ คันนี้ก็จะมีมาให้นะครับ ระบบ Road Departure Mitigation นะครับ ก็คล้ายๆระบบ Lane Keep นั่นเองนะครับ ก็คือแจ้งเตือนการออกนอกเลนและรักษาให้รถอยู่ภายในเลนครับ อันนี้นะครับ Collision Mitigation Braking System นะครับ หรือว่า Adaptive Cruise Control นั่นเอง คันนี้จะมีระบบเบรกมาให้ด้วยนะครับ ขับทางยาวเนี่ยสบายเลยนะ รถเบรกให้เองด้วย และเมนูสุดท้ายครับ Warning นะครับ ก็คือการแจ้งเตือนต่างๆ อีกนั่นแหละ แต่เป็นการแจ้งเตือนต่างๆ เช่น คนขับ คนนั่งไม่ยอมคาดเข็มขัดนะครับ เขาก็จะพูดออกมาด้วยนะ กรุณารัดเข็มขัดฝั่งคนนั่งหรือฝั่งคนขับนะครับ ถัดมาต่อนะครับพวงมาลัยทางด้านขวานะครับ ก็จะเป็นระบบ Cruise Control นะครับ แล้วก็ระบบตรงนี้นะครับ ก็คือช่วยรักษาให้เราอยู่ในเลนนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ เบรกให้เองนะครับ สมมุติมีรถนะครับผมอยู่ด้านหน้าเรานะ แล้วเราตั้ง Cruise Control เลย รถก็จะทำการเบรกให้เอง สามารถตั้งระยะใกล้กลางไกลได้เลยนะครับ กระจกมองข้างนะครับผมคันนี้เป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะครับ กระจกเป็นออโต้เฉพาะคู่หน้าเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ สะดวกมากๆนะครับ แล้วก็แอร์แบ็กคันนี้ให้แอร์แบ็กมารอบคันนะครับ ความปลอดภัยสบายใจหายห่วงได้เลย กระจกมองหลังนะครับ นี่นะครับ ตัดแสงออโต้ให้มาด้วยก็ถือว่าสมศักดิ์ศรีนะ และสำคัญที่สุดคือเพดานรถคันนี้ครับ ไม่มีรอยเจิมนะครับผม <laughs> โอเค ถัดมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูเบาะแถวหลังนะ มาดูกันว่าเบาะแถวหลังของ Accord ไซส์นี้จะนั่งสบายไหมนะครับ ตามผมนะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปนั่งเบาะแถวหลังให้ดูนะครับ นี่เลย ขึ้นง่ายมากเลยนะ ช่องตรงนี้มันกว้างนะครับ ไม่มีอะไรมาบังขาเลยนะครับ โอ้ ผมรู้เลยว่ามันกว้าง โอเคครับ โอ้โห ด้านหลังของ Accord กว้างสบายมากๆนะครับผม เรามาเริ่มต้นดูสภาพเบาะกัน เบาะคันนี้เป็นเบาะหนังนะครับ ทั้งคันนะครับ ด้านหลังก็มีรูระบายอากาศมาให้เช่นกันนะครับผม ตัวเบาะไม่มีตำหนิ ไม่มีการยุบตัวของฟองน้ำ ไม่มีการฉีกขาดนะครับผม แล้วก็มีพนักวางแขนตรงกลางนะครับ นี่นะครับ มีช่องวางแก้วนะครับ แล้วเราสามารถเอื้อมมือไปหยิบของด้านท้ายรถได้ด้วยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับจะมี ISOFIX สำหรับล็อกคาร์ซีทลูกน้อยมาให้นะครับผม Safety Belt ก็มีมาให้ 3 ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีช่องแอร์นะครับอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วมีช่องชาร์จ USB นะครับเป็น Type A มาให้ 2 ตำแหน่งนะครับผม และด้านหลังนะครับก็จะมีม่านนะครับผมนี่นะครับด้านข้างมาให้นะครับ เพิ่มความสะดวกสบายความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นนะครับผมนี่นะครับโหสภาพเนี่ยสวยจริงๆนะด้านหลังก็ไม่มีการเจิมเหมือนกันนะครับ มีไฟตรงนี้มาให้นะครับ ข้อดีของการที่ไฟอยู่ด้านข้างนะครับ สมัยก่อนจะมีแค่ไฟกลางรถเนาะ เวลาเปิดเนี่ย ผมบอกตามตรงนะ กลางวันไม่เป็นไร กลางคืนเนี่ย ก็ต้องเปิดไฟกันตอนกลางคืนอะเนาะ มันจะไปสะท้อนเข้ากระจกคนขับนะ บางทีขับมันก็จะแบบมีแสงแยงตา มีไฟตรงนี้มา ก็ไม่รบกวนการขับขี่ของคนขับดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มีแอร์แบ็กนะครับผม นี่ ผมบอกแล้วแอร์แบ็กรอบคันนะ ความปลอดภัยสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับ ถัดมาไปทดลองขับกันมาดู feeling กันว่าเจ้า Accord คันนี้ feeling การขับเป็นอย่างไรบ้าง ตามผมมาครับ มาครับ เดี๋ยวไปทดลองขับกันนะครับผมก่อนอื่นเลยผมให้ดูกล้องมองหลังครับ กล้องมองหลังปรับระดับได้นะครับ 3 ระดับ และผมแนะนำว่าปรับเป็นระดับกลางนะครับ เพราะเราคงไม่อยากไปกดมันบ่อยๆหรอก ก็อยากแค่เข้ากล้องมองหลังแล้วก็เขาเรียกว่าไงอ่ะ เห็นภาพที่โอเคเลยก็จบแล้ว เพราะฉะนั้นปรับไว้ระดับกลางก็พอครับ ไปเดินหน้าครับ ให้ดู Honda Lane Watch นี่โอ้ไม่มีใครมาแซงซ้ายเราแน่นอนนะครับ มุมอับตอนนี้ปลอดภัยนะครับ เต็มตัวออกถนนกันนะครับ แดดข้างนอกผมบอกเลยนะ เมื่อกี้ที่เราถ่ายกันข้างนอกนะครับ ก็ใช้คำว่าร้อนมาก มากเลยนะ มากมากมากจริง ๆ นะครับ แต่ฟิล์มคันนี้ยังดีอยู่นะครับ แต่ถ้าคุณลูกค้าไม่ชอบความเข้มหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็ request ได้นะแต่เราจัดการเปลี่ยนให้นะ อยากให้หน้า 60 หลัง 80นะหน้า 40 ด้านข้าง 60 หลัง 80 คุยกันนะครับ จัดการให้ได้นะครับ ตอนนี้ไม่มี warning นะครับในหน้าจอนะครับ เพราะว่าเราคาดเข็มขัดนะ เมื่อกี้คือเรานั่งเฉยๆแต่เราไม่ได้คาดไงเนาะโอเคครับ เต็มตัวออกถนนครับ Honda Accord อ่ะก็เอาจริงๆนะ ขับง่ายมากนะครับ นี่นะครับพวงมาลัยเบานะ นี่เห็นไหมขับง่ายนะครับ feeling ดีนะครับ เราลองเร่งแล้วดูอัตราการเปลี่ยนเกียร์ดีกว่าว่ารถคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับโอ้อัตราเร่งทันใจมากๆนะฮะ เกียร์ก็เปลี่ยน smooth นะครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์แน่นอนเนาะ แล้วก็เวลาที่เราวิ่งเนี่ย ถ้าเราไม่ได้เหยียบคันเร่งเนี่ย ล้อก็จะปั่นพลังงานเข้ามาชาร์จไฟให้นะครับ ตามที่มันบอกเลยนะครับ ครับ พวกรอยต่อถนนเนี่ย บางทีบางรอยเราไม่รู้สึกเลยนะ คือช่วงล่างเขาดีมากๆ เดี๋ยวผมลองเข้าโค้งตากล้องกอดดีๆลูก โอ้มีดินครับอันตรายนะ โอเค เฮ้ยช่วงล่างดีมากๆนะครับหนึบด้วยนะครับ ได้ความเป็นสปอร์ตนะแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับคันนี้ แล้วก็ระบบไฮบริดเนี่ยต้องบอกอย่างนี้บางคนคิดว่ามันมาช่วยเรื่องประหยัดน้ำมันเฉยๆไม่ใช่นะ ระบบไฮบริดมาช่วยเรื่องของ อัตราเร่งด้วยนะครับผมสังเกตว่ารถนะครับผมหลายๆรุ่นนะที่มีระบบไฮบริดขึ้นมานะครับก็จะได้แรงม้าเพิ่มขึ้นมั่งล่ะดูอย่างวันโวนะ วันโวเนี่ยโห เท่าไหร่อ่ะ400กว่าแรงม้าจากโรงงานนะ460แรงม้าจากโรงงานนะครับผมก็คือทั้งเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยกันสุดยอดนะครับผมก็คือไฮบริดก็ช่วยเรื่องของความประหยัดและก็เรื่องของพละกำลังของรถยนต์นั่นเองนะครับ เป็นไง100พอนะครับเราจะไม่ขับเร็วนะครับผมเดี๋ยวอันตรายนะครับ แต่อัตราเร่งถึงใจช่วงล่างดี บรรยากาศภายในรถค่อนข้างจะดีนะครับเสียงภายนอกไม่ได้รั่วเข้ามาเท่าไหร่เลยนะครับผมก็ถือว่ารถคันนี้สวยงามนะครับแล้วก็สมบูรณ์ดีนะครับผมเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังท้ายคลิปอีกทีครับตามผมมาครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Honda Accord 2.0 Hybrid คันนี้นะครับขอย้ำอีกทีนะครับคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะรับประกันแบตเตอรี่จากทาง Honda นะครับผม10 ปีรับประกันระบบไฮบริดอีก5 ปีรถปี 2020 ประกันเหลือยาวๆนะครับและสำหรับลูกค้าวิสารออโต้คาร์ที่อยากทดลองขับเจ้า Honda Accord คันนี้นะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขา กาญจนาภิเษกตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปผมมาจนถึงช่วงท้ายคลิปนี้นะรบกวนช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับอย่าลืมนะครับหารถอะไรหรืออยากพูดคุยกันคอมเมนต์มาได้สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนและคุณอยู่กับผมครับปาร์ควิสารออโต้คาร์ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com